สวัสดีครับมาพบกับ FTJ ลุยสวน วันนี้นะครับผมเราจะมาทำอะไรวะ
วันนี้จะมาทำมะนาวดองนะคะทุกคน
ทำมะนาวดองไว้กินเองนะครับเนื่องจากมะนาวเราเยอะมาก
ขอถอดอย่างนี้
ฮะ
นั่งดีกว่า
อ๋อ บอกว่ามะนาวเราเยอะมากนะครับผมหลังจากที่เราเก็บ แช่ตู้เย็นใช่ไหม
ก็ยังมีเหลืออีกเยอะเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็คั้นอัดฟรีซไว้นะครับผมก็ จะเหลือมะนาวดองนะครับเอาไว้ทำเมนูอาหาร แสนอร่อย อะไรบ้างไม่รู้เราไม่รู้ว่ามะนาวดองใช้ทำอะไรบ้างแต่เรารู้ว่ามันต้องต้มยำไก่อร่อยแน่นอน
หืมต้มฟัก
<laughs> เฮ้ยเคยเห็นว่าไป ตอนไปสนามชมรมเขามีต้มยำไก่แบบใส่มะนาวดอง
เอาจริงเหรอไม่เคยเห็นไม่เค
อร่อยเวอร์เดี๋ยวเราจะลองเอามาทำนะครับแต่เราต้องดองมะนาวดองให้ได้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่เจี๊ยบจัดการกับการดองมะนาวก่อนเนาะเริ่มจากอะไรครับ
ยกิน เรา คัดมะนาวก่อนดิ
อ๋อ
คัดมะนาวให้แบบลูกประมาณเนี้ยไม่ลูก
ลูกมันเท่าๆกัน
เท่าๆกันลูก
ไม่ต้องเล็กเกินไม่ต้องใหญ่เกินแต่ของเราดูรู้สึกว่าเราจะเก็บมาแต่ลูกเล็กๆเอามาดอง
อ่ะ
แล้วก็ล้างเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากการล้างมะนาวก่อนเนาะเพื่อนๆล้างมะนาวให้สะอาดนะครับผม
จะใช้แบบเขียวหรือว่าแบบเหลืองก็ได้นะคะนี่
ล้างมะนาวให้สะอาดเนาะ
ล้างมะนาวให้สะอาดเลย
ล้างก่อนเพราะว่าเราต้องทำให้สะอาดเพราะเราเก็บไว้กินใช่ไหม
มีฝุ่น ใช่เราจะใส่โถดองไว้
ใส่โถดองนะครับ ใส่โถดองแล้วเราก็ใส่ น้ำกลั่นชุมชนลงไปนะครับดองมะนาว
ไม่ใช่
<laughs> แล้วเรา
<laughs> อันนั้นมันดองต่างหาก
จะได้น้ำกลั่นชุมชนที่แบบว่ารสชาติอร่อย อาจจะแบบรสชาติมาแบบ เปรี้ยวๆซ่าๆอะไรอย่างนี้
เอ้ยเราก็ทำอันนี้ดิ ทำ น้ำมะนาวอะไรอะ
ไวน์มะนาว
ไวน์มะนาว
เคยทำแล้ว นะครับ แล้วก็เคยทำกินแล้วแล้วก็ขี้แตกแล้ว <laughs> เอาล้างเสร็จแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำ
ไม่เขาจะล้างสองครั้ง
เอาล้างสองครั้ง
ดูน้ำดิอันนี้มันน้ำยังสกปรกอยู่เลย
โหมันไม่ได้สกปรกมะนาวนะขี้มือพี่เจี๊ยบทั้งนั้นเลย
โดน
<laughs> กาวเหรอ เอาล้างสองรอบ
ล้างสองรอบ
ล้างให้เอี่ยมเพื่อความมั่นใจเพราะว่าเราต้องเอาไปใส่กินใช่ไหมโอเค
เราจะดองไว้นานไงเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ใช่ใช่ล้างเสร็จแล้วไง ต้องมาผึ่ง
ล้างเสร็จแล้วก็เอาใส่ ตะแกรงอะไรนะกระด้ง
อ๋อกระด้ง
ใส่กระด้งแล้วก็ไปตากแดด
ตากแดด1 วันใช่ไหม ตาก
ใช่ค่ะ
แดด1 วันแล้วก็ค่อยเอามาขั้นตอนต่อไป
ไม่ถ้ามะนาวไข่
ก็1 วันนั่นแหละ
หนึ่งวันเลยเหรอ
อย่าไปร้านสูตรเขาสิ สูตรนี่แบบว่ามาจากบรรพบุรุษเมื่อสมัยยุคหินเลยนะ
มันก็ว่าไป
เราไปขุดมาจาก YouTube เลยนะยุคหินเลยนะสมัยนั้นโอ้โห YouTube ยังไม่ค่อยเฟื่องฟูนะที่เราทำกัน โอเคเอาไปตากแดด ใช่ไหม
ดูกระด้งเลยดิ
เฮ้ยกระด้งนี่แหละนี่กระด้งแต่สมัยคุณพ่อ ไม่
นี่
โอ้โห ต้นเข็มเราแม่งมีประโยชน์มากเลย
เอ้าเป็นที่ไว้อย่างดีเลย
เออ
แข็งนะ
จะพอกินไหม มันได้กี่ครั้งเองเนี่ย
อันนี้ อะไรได้กี่ครั้ง
ก็ต้มครั้งหนึ่งก็ลูกหนึ่งไง
สองลูก สองลูก
ฮะ
อันนี้ก็ได้แล้วได้เป็น หลายวันหลายเดือนอยู่
อะไรหลายเดือนอยู่
จะต้มกินทุกวันเลยไง
เออจะก็ได้กี่มื้อไงไปประมาณลองประมาณนับดูไง
โอ้โหประมาณสัก20แล้วกัน
20 มื้อ
20มื้อ
โอเคเดี๋ยวอีก1วันเรามาเจอกันนี่นะครับตอนนี้เราก็ตากแดดมา1วันแล้วแดดร่มแล้วนะครับผมมะนาวก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมสีสวยเชีย เหลืองนวลนะครับเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะมาเก็บ นะไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับผมตอนนี้แดดสวยแล้วเอ้ยไม่ใช่
แดดปุ๊บ
<laughs> แดดหุบ มะนาวสีสวยแล้วเก็บพี่เจี๊ยบมาเก็บนะครับผมเอาเสน่ห์ทำไมแม่มึงเดี๋ยวต้องล้างอยู่ดีแหละ ต่อไปคืออะไรครับ
เดี๋ยวเราจะเอาเกลือมาโรยแล้วก็คึงให้น้ำเขาเรียกอะไรน้ำมันมะนาวเหรอ
อือฮึ
ผิวมะนาวออก จริงๆจะเตรียมถุงมือไว้นะแต่ถุงมือขาด
ถุงมือขาด
ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
โอ้
เนี่ยมันก็คึงไปอย่างเงี้ย
อืม คึงไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันมันจะออกมาใช่ไหม
คึง ใช่เขาบอกว่า คึงแล้วน้ำมันมันออกแล้วมันจะลดความขม
อ๋อ
ทำให้มันไม่ขม แล้วก็ทำทั่วๆทุกลูก
แล้วก็ปล่อยให้พี่เจี๊ยบคึงกันต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าขั้นตอนต่อไปทำยังไงเนาะ
เอาถุงใหญ่ เอาถุงใหญ่
ไปเอาอะไรลูก กลัวอะไรคุณแม่ล่ะ แม่กำลังคึงมะนาว ความจริงอะมันไม่ได้เบาขมเพราะเกลือหรอกมันเค็มเบาด้วยขี้มือพี่เจี๊ยบ
เค็มมือเค็มอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกินไม่ได้นะครับ
มองหน้า
ถอนหายใจ ก็เหมือนกับเป็นอะไรอะ ผิวเหรอ
อืม
ผิวมะนาวเนี่ยมันก็จะออกเนี่ย
ผิวมะนาวก็ออกแล้วไหมออกมัน
มันจะใสๆทำให้มันใสๆ ใช่
ให้แม่คึงไว้ลูก
อันนี้เอาแม่เอาไว้ดองครับ
แม่จะดอง <laughs> แย่งทำไมล่ะ
แม่เอาไว้ดองอ่ะเดี๋ยวอยากเล่นอะไรดิ มือเปื้อนเกลือ
ให้แม่ ปล่อยให้พี่เจี๊ยบคึงไปนะครับผมแล้วเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้มเกลือครับต้มน้ำเกลือเนาะ เพื่อที่จะใส่เป็นน้ำดอง นะครับต้มน้ำเกลือนะครับแล้วก็พักให้ น้ำเกลือเย็นนะครับผมแล้วก็ค่อย เอาใส่เข้าไปในโถดองมะนาวเนาะโอเคเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเนาะ
อันนี้จะเป็นมะนาวที่เราคึงเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมันๆ ผิวก็จะเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นมะนาวที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผึ่งแดดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนก่อนที่จะเอาไปนึ่งนะคะ
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับพี่เจี๊ยบ
เราจะเอามะนาวมานึ่งค่ะ นึ่งประมาณ5 นาที
เอามะนาวมานึ่งนี่นะครับคือการนึ่งมะนาวของแท้นะครับผมนี่นึ่งฮะเอาปลานึ่งมะนาวแต่นี้เราไม่มีปลามีแต่มะนาว
นึ่งมะนาวของแท้ ก็
<laughs> ก็ทุกทีเห็นนึ่งปลาแล้วบอกปลานึ่งมะนาวอย่างงี้ไง นี่แล้วก็นึ่งมะนาว มะนาวแท้นะไม่ใช่มะนาวปลอม นึ่งกี่นาทีครับ
นึ่งประมาณ5 นาที
5 นาทีนะครับผมโอเค
แต่ยังไม่ ได้ติดไฟ
เดี๋ยวเรารอดูนะครับผมนึ่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแล้วมาดูตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ครบ5 นาทีแล้วนะครับผมปิดก่อนมันดูหน้าตามันนะโอ้โหเหลืองอลามเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวควันมันยังเยอะนี่เป็นไง สวยมากมะนาวนึ่งโอ้ยสีสันเป็นไงครับ นี่มะนาวไม่แตกนะครับผมเดี๋ยวเราปิดอังไว้อีกแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่เจี๊ยบ มาดำเนินการต่อไปนะฮะโอ้ลืมไปพี่เจี๊ยบเขาบอกว่าเอาออกมาผึ่งให้เย็นก่อนนะครับผมจะได้เอาไปใส่โถดองเนาะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาออกมาผึ่งแป๊บนึง เอา ร้อนมากนี่ออกมาใส่ตะกร้า ผึ่งให้เย็น โชะโชะโชะ ทำมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะเพื่อนๆ ต้องเข้าใจนี่ นะครับเดี๋ยวเราผึ่งไว้ให้เย็นแป๊บนึงนะครับผมพอเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ขั้นตอนสุดท้ายคือการดองโมเดลไปไหน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ จัด มะนาวที่เรานึ่งเสร็จแล้วแล้วก็พักตัวจนเย็นเนาะ เลี้ยงใส่โถ ครั้งนี้เราทำก็ได้ น่าจะได้2โถเนาะ ต่อไปก็น้ำเกลือที่เราต้มสุกใช่ไหมต้มแล้ว ฟักตัวจนเย็นแล้วก็เอามาใส่ นี่ ใส่น้ำเกลือประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วต่อไปก็
ครึ่งน้ำปลา
ต่อไปเติมอีกครึ่งหนึ่งด้วยน้ำปลา
เพราะว่าเป็นน้ำปลาผสมไม่ใช่น้ำปลาแท้
อันนี้ของเราเป็นน้ำปลาผสม
เดี๋ยวไม่พอ
โอ้ยสีสวยเลย เห็นไหมสีที่เหมือน มะนาวดองที่เราซื้อก็จะเป็นสีอย่างเงี้ย น้ำก็จะเป็นสีดำดำดำ
หมดเลยขวด
แดงๆโอ้โหหมดเลย1 ขวดเต็มๆนะครับหมดเลยนี่หน้าตามาเป็นแบบนี้ นี่อีกอันนึง เสร็จ ต่อไปวิธีก็ต้องทำยังไงอีกนะ
ก็เขาให้เอาไป ตากแดดอีก15 วัน
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ เก็บเข้าร่ม
ต่อไปนะครับเราก็ไปตากแดดอีก15วันเองนะ ตากแดดให้ครบ15วัน แล้วเราก็เก็บในร่ม เดือนหนึ่งก็ใช้กินได้เนาะ นี่แล้ว
เดือนหนึ่งก็ใช้กินได้แล้ว แล้วก็
เก็บได้ยาว
เก็บได้ยาวๆ4 เดือน5 เดือนถึง1 ปีก็เก็บได้
ๆ
เพราะว่าสูตรนี้เขา
เขาเก็บได้เป็นปี
เก็บได้เป็นปี
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปทำมะนาวดองและถนอมอาหารเอาไว้ใช้ทำกับข้าว มืดเลยวันนี้มาทำต่อในห้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบาย